น้องสาวพอดแคสต์โดยขวัญชนกหอมแสงประดิษฐ์ แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว แอดมินเพจน้องสาว สวัสดีค่ะ น้องสาวพอดแคสต์ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ทางเพศต่ำนะคะ ก็แอดหมอเจอเคสที่มีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากในคลินิกสุขภาพเพศนะคะ ไม่ว่าจะเพศหญิงเพศชาย แต่ว่าในคลิปนี้จะขอยกเฉพาะของเพศหญิงหรือว่าผู้มีจิ๋มมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางประเด็นที่อาจจะไม่เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าแยกคลิปกันเนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะคะ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเหมาะสมกับคนที่กำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ แล้วก็รวมถึงคนที่รู้สึกว่าคู่เรากำลังมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ ก็ลองมาฟังดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง และจะมีวิธีแก้ไขยังไงได้บ้างนะคะ ก็แนะนำให้ลองค่อยๆสังเกตหรือคุยกับคู่ ลองปรับตามสิ่งต่างๆที่แอดหมอบอกดูนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ดีขึ้นนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้มาเจอผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้การประเมินและก็ให้การดูแลเรื่องนี้ได้ค่ะ ก็อาจจะลองดูข้อมูลสุขภาพเพศที่แอดหมอใส่ไว้ใน description ก็ได้นะคะ หรือถ้าประเมินแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องสุขภาพจิต หรือว่าปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ที่เด่นๆ ก็อาจจะพบนักจิตหรือว่าจิตแพทย์ก็ได้ค่ะ ก็ขอเข้าเรื่องเลยละกันนะคะ จริงๆ อยากจะบอกว่าปัญหาเรื่องอารมณ์ทางเพศต่ำเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ใหญ่นะคะ คือบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับ ไม่ใช่เรื่องการแพทย์อะไรจ๋าขนาดนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วมันสำคัญมาก เพราะว่าแค่เรื่องเท่านี้มันสามารถกระทบสุขภาพจิตของคนคนนั้น แล้วมันก็อาจจะกระทบความสัมพันธ์ของคู่นั้นๆได้ อย่างเช่นว่าสมมติถ้าคนนึงอารมณ์ทางเพศต่ำ แล้วความต้องการทางเพศกับคู่ครองเนี่ยไม่เท่ากัน และมันก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆตามมานะคะ เริ่มจากปัญหาเรื่องเพศสัมพันธ์ก็กลายเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆตามมาได้ พอพูดถึงเรื่องอารมณ์ทางเพศต่ำเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องแยกออกไปก่อนเลยก็คือเรื่องรสนิยมทางเพศแบบ asexual นะคะ ซึ่งรสนิยมทางเพศแบบ asexual เนี่ยก็คือคนที่ไม่ได้มีความฝักใฝ่หรือไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องเพศ ซึ่งเป็นรสนิยมที่ปกตินะคะ เพียงแต่ว่าเป็นรสนิยมที่คนไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ มีประมาณ 1% ของประชากรนะคะ ซึ่งกลุ่มคนนี้ก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องเพศหรือว่าไม่สนใจเลยนะคะ อย่างเช่นตอนวัยรุ่นก็จะไม่ได้สนใจว่าจะช่วยตัวเองหรือว่าไม่ได้สนใจเกี่ยวกับการดูหนังโป๊ดูสื่อต่างๆนะคะ พอมีแฟนก็รู้สึกว่ารักได้แต่ว่าไม่ได้อยากมีเซ็กด้วย ซึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วนะคะ เรื่อง asexual เนี่ยเดี๋ยวแอดหมอจะใส่ไว้ใน description เพิ่มเติมเผื่อว่าใครรู้สึกว่าเราน่าจะเข้าข่ายกลุ่มนี้อาจจะให้ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมใน description นะคะ ก็จะทำให้เข้าใจเรื่อง asexual เพิ่มขึ้น ส่วนในคลิปนี้เราก็จะเน้นกลุ่มที่มีอารมณ์ทางเพศมาแต่เดิม แต่ว่าช่วงนี้มันลดน้อยลงค่ะ คำว่าลดน้อยลงไม่ได้มีตัวเลขมายืนยันนะคะ ว่าตัวเลขต้องมีอารมณ์มากกว่ากี่ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ว่าขึ้นกับความพึงพอใจของตัวเองและคู่มากกว่า เช่นถ้าบางคู่บอกว่า ฉันมีเดือนละครั้ง แล้วทั้งสองคนก็โอเค ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องอารมณ์ทางเพศต่ำ แต่ว่าถ้าบางคู่แต่ก่อนมี 3 ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ตอนนี้ลดเหลือแค่ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ว่าตัวเรารู้สึกไม่โอเคว่า เอ้ย ทำไมช่วงนี้มันลดลงจังเลย อันเนี้ยก็จะถือว่ามีภาวะอารมณ์ทางเพศต่ำ ถึงแม้ว่าจะไปเปรียบเทียบกับเคสแรก คนนี้ยังมีตั้ง 1 ครั้งต่อสัปดาห์ แต่เคสแรกบอก 1 ครั้งต่อเดือน เพราะฉะนั้นตัวเลขไม่ได้เป็นตัววัดเลยค่ะ ขอแค่เราลองถามตัวเราเองดูว่า เราโอเคหรือเปล่า เราพึงพอใจหรือเปล่า ถามตัวเราเองเสร็จลองถามคู่ของเรา สมมติถ้าเราพึงพอใจกับตัวเอง แต่ว่าเฮ้ยคู่เราไม่โอเค อันเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหาเรื่องความต้องการทางเพศไม่เท่ากัน แล้วก็จะต้องมาดูแลกันทั้งคู่นะคะ ซึ่งปัญหาเรื่องอารมณ์ทางเพศต่ำเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้จากหลายๆปัจจัย และส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากหลายปัจจัยร่วมกันนะคะ ซึ่งวิธีการดูแลของแอดหมอเนี่ยก็จะเน้นการดูแลแบบองค์รวม ก็คือทั้งร่างกาย ทั้งด้านจิตใจ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เรื่องสังคม เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าไปทีละปัจจัย ระหว่างนี้อยากจะให้ค่อยๆทบทวนตัวเองแล้วก็คู่ของเราไปด้วยนะคะ อันแรกเลยคือเรื่องร่างกาย ปัจจัยเรื่องร่างกายที่ทำให้มีผลมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของอายุนะคะ อายุที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือน ฮอร์โมนมันก็จะลดลงได้ รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงบริเวณอวัยวะเพศก็จะมีการแห้งขึ้นน้ำหล่อลื่นลดลง ซึ่งบางทีก็เกิดเป็นวัฏจักรได้ก็คือพอมันแห้ง มีแล้วเจ็บ เจ็บแล้วไม่ชอบก็เลยไม่ค่อยอยากมี อารมณ์ทางเพศมันก็เลยลดลงได้ แต่ในขณะเดียวกันไอ้ตัวฮอร์โมนเองมันก็ลดลงด้วยทำให้อารมณ์ทางเพศมันลดลงตามธรรมชาติของมัน แต่ว่าบางคนที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนแล้วก็ยังมีอารมณ์ได้อยู่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย เรื่องที่2ของทางด้านร่างกายนะคะ ก็คือเรื่องของโรคที่เกิดอารมณ์ทางเพศต่ำได้เนี่ย ก็ที่เจอได้บ่อยๆ คือเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะ ถ้าเปรียบเทียบคือถ้าเราอารมณ์ซึมเศร้าอยู่ ข้าวเราก็ไม่อยากกิน ทำอะไรเราก็ไม่อยากทำ เรื่องเซ็กมันก็กระทบได้เหมือนกันว่าเราก็ไม่อยากมีเซ็กนะคะ ภาวะอื่นๆอีกก็อย่างเช่นเรื่องภาวะไทรอยด์ต่ำหรือไทรอยด์สูงนะคะ แต่ว่าประสบการณ์แอนหมอยังไม่ค่อยเจอจากเคสไทรอยด์เท่าไหร่ ก็เลยอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้ อีกปัจจัยหนึ่งเกี่ยวกับร่างกายก็คือเรื่องของยาปัจจัยที่3แล้วนะคะ ยาที่เจอได้บ่อยๆว่ามีผลต่อเรื่องอารมณ์ทางเพศนะคะ ก็คือยาต้านเศร้าหรือว่ายาที่ใช้รักษาโรคซึมเศร้านะคะ มันก็เป็นผลข้างเคียงที่เจอได้นะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าใครที่ทานยาพวกนี้อยู่ อยากจะให้คุยกับจิตแพทย์ที่ดูแลหรือว่าคุณหมอที่ดูแลนะคะว่ามันพอจะปรับยาได้ไหมใช้ตัวที่ไม่ค่อยมีผลข้างเคียงเรื่องนี้ แต่ว่าไม่อยากให้หยุดยาเองนะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างอันตราย อยากจะให้กินยาต่อเนื่องจะเหมาะสมกว่าค่ะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของเรื่องทางด้านร่างกายที่เจอได้บ่อยๆนะคะ ก็ลองสำรวจดูว่าตัวเราเองมีปัญหาเรื่องไหนบ้าง แต่ว่าถ้าไม่แน่ใจก็ปรึกษาแพทย์ได้นะคะ ต่อไปก็เป็นเรื่องจิตใจนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในมุมมองของแอนหมอนะคะ หลายๆคนอารมณ์ทางเพศต่ำเพราะว่ามีความเครียดความกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องครอบครัวนะคะ คือเวลาเราเครียดอะไรบางอย่างเนี่ย บางทีเราก็นอนไม่หลับถูกไหมคะ หรือบางทีเราเครียดเราก็ไม่อยากกินข้าว หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเครียดแล้วกินเยอะขึ้น เรื่องเครียดก็กระทบเรื่องเพศได้เหมือนกัน คือถ้าเรามีเรื่องอะไรที่ต้องคิดในหัวอยู่ ความสำคัญเรื่องอื่นๆมันมากกว่า เราคิดวนแต่กับเรื่องนั้นนะคะ เวลาว่างๆที่จะพักผ่อนยังแทบไม่มี เวลาที่จะไปมีเพศสัมพันธ์ หรือว่ามีความสัมพันธ์กับคู่เราเนี่ย มันก็หาได้ยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตเครียดมาก ลองพักดูหน่อย ลองทบทวนดูหน่อยว่าเราพอจะปล่อยว่าง หรือเราจะผ่อนคลายความเครียดได้เพิ่มขึ้นบ้างไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเราผ่อนคลายได้ ชีวิตเราเบาขึ้น ชีวิตเราไม่ต้องแบกอะไรไว้เยอะมาก เวลาส่วนตัวให้ตัวเราเอง เวลาที่ให้คู่ครองเราเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นค่ะ นอกเหนือจากเรื่องความเครียดแล้วบางทีอาจจะมีคนที่มีประเด็นซับซ้อนไปกว่านั้นนะคะ อย่างเช่น บางคนมองว่าการมีเซ็กคือการมีลูก แต่ว่าตัวเรายังไม่อยากมีลูก เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่อยากมีเซ็ก เพราะฉะนั้นลองทบทวนดูดีๆว่าจริงๆ ความหมายของการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันมีอะไรที่มันซ่อนไว้หรือเปล่านะคะ คือถ้ามีคนที่มีประเด็นแบบนี้อยู่นะคะ บางทีอาจจะทบทวนตัวเองได้ค่อนข้างยากนิดนึง อาจจะต้องค่อยๆใช้เวลาคุยกับตัวเอง คุยกับคู่ดูว่าจริงๆมันมีประเด็นอะไรทางด้านจิตใจที่มันซ่อนอยู่มากกว่า แค่ไม่อยากมีเซ็กหรือเปล่า ต่อไปประเด็นที่3นะคะ คือเรื่องของสังคม ประเด็นสังคมเนี่ยจะแยกเป็น2อันด้วยกัน ก็คือสังคมในแง่ความสัมพันธ์ภายในบ้าน กับสังคมในแง่อิทธิพลของสังคม เรามาเริ่มเรื่องในบ้านกันก่อนนะคะ คือคู่ที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อยู่แต่เดิม ไม่ค่อยสื่อสารกัน คุยกันไม่ค่อยเข้าใจ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเพศสัมพันธ์มาได้นะคะ ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ถ้าเราทะเลาะกัน บางทีกินข้าวเรายังไม่อยากกินด้วย หรือคุยกันเรายังไม่อยากคุยด้วย ไม่อยากมองหน้าเลย ซึ่งมันก็เลยกระทบกับเรื่องเพศตามมาได้ว่าก็ไม่อยากจะมีเพศสัมพันธ์ไม่อยากจะนอนข้างด้วยไม่อยากจะสัมผัสร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาประมาณนี้อยู่จริงๆหลักๆเลยคือต้องไปแก้เรื่องความสัมพันธ์เพราะถ้าความสัมพันธ์โดยทั่วไปมันยังไม่ดีขึ้นเรื่องเพศก็จะแก้ยากมากเลยค่ะ ในเคสที่มาเจอแอดหมอที่คลินิกสุขภาพเพศนะคะแอดหมอก็จะประเมินก่อนว่าเคสเนี้ยจริงๆความสัมพันธ์โอเคหรือเปล่าถ้าความสัมพันธ์โอเคเนี่ยเรื่องเพศเนี่ยแก้ได้ไม่ยากเลยแต่ว่าถ้าคู่ไหนที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อยู่หรือบางคู่เป็นถึงขนาดความรุนแรงในครอบครัวนะคะ ถ้ากรณีแบบนี้ก็ ต้องไปจัดการเรื่องความสัมพันธ์ก่อนเพราะว่ามันเป็นรากฐานที่สำคัญเลยเช่นบางคนนะคะก็ อาจจะเป็นคู่ที่เคยผ่านเหตุการณ์เรื่องการนอกใจ และยังไม่เคลียร์ใจกันหรือว่ายังรู้สึกไม่ไว้ใจ คนที่โดนนอกใจไปเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะกลับไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยยังรู้สึกโกรธยังรู้สึกรังเกียจหรือว่ากลัวติดโรคนะคะ ก็ในกรณีแบบนี้ก็ต้องไปค่อยๆดูแลเรื่องความสัมพันธ์สร้างความเชื่อใจขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งให้ได้ก่อนถึงจะไปจุดที่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะ จุดที่สำคัญของการดูแลเรื่องความสัมพันธ์นะคะก็คือเรื่องของการสื่อสาร คือถ้าคู่ไหนฟังอยู่เนี่ยก็แนะนำนะคะว่าลองพูดคุยกันอย่างเปิดใจนะคะ ลองบอกความต้องการความรู้สึกความคิดตัวเองแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกเหมือนกัน จุดสำคัญอยู่ที่การฟังนะคะคือบางคนพอพูดถึงการสื่อสารเนี่ยชอบนึกถึงการพูดใช่ไหมคะแต่ว่าจุดสำคัญมากๆเลยคือเราต้องฟังของอีกคนหนึ่งด้วยฟังให้เราได้ยินในสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆ แล้วเรามาหาจุดร่วมกันตรงกลางนะคะว่าทำยังไง เช่นสมมติว่าถ้าเราชอบทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องงานบ้าน เราก็ลองมาคุยกันว่า เราจะมาช่วยกันทำงานบ้านยังไงให้ดีขึ้นทำยังไงไม่ให้ฝ่ายหนึ่งบ่นทำยังไงไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งขี้เกียจปล่อยบ้านเละ เราจะทำยังไงให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างดีขึ้นและไม่ทะเลาะกันในเรื่องจุกจิกจุกจิกแบบนี้นะคะพอ เราคุยกันดีขึ้นเรามีการปรับตัวความสัมพันธ์เราก็ดีขึ้นซึ่งมันก็จะนำไปสู่เรื่องเพศสัมพันธ์ที่ดีขึ้นตามมาได้ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเรื่องสังคมที่เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันสำหรับผู้หญิงนะคะก็คือเรื่องอิทธิพลของสังคมซึ่งผู้หญิงเราเนี่ยมักจะเติบโตมากับ ค่านิยมที่บอกว่าผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว ผู้หญิงต้องอย่าชิงสุกก่อนหามนู่นนั่นนี่ซึ่งบางคนก็เลยทำให้เหมือนคล้ายๆ จำว่าภาพการมีเซ็กซ์หรือว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งสกปรกนะคะซึ่งถ้าใครมีประเด็นประมาณเนี้ยจริงๆก็อาจจะต้อง ไปสำรวจตัวเองดูว่าจริงๆเรามีความเชื่อแบบนี้มานานแล้วก็ค่อยๆคลายปมในใจเหล่านี้ออกนะคะแต่ถ้าคลายเองไม่ได้ก็อาจจะให้จิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญมาช่วยดูแลเพิ่มได้ ส่วนอีกค่านิยมหนึ่งที่รู้สึกว่ามันมีผลมากๆกับอารมณ์ทางเพศเลยก็คือ เรื่องบทบาทเพศหญิงที่ผูกกับการทำงานบ้าน ซึ่งในบางครอบครัวที่ให้คุณค่าเรื่องนี้มากๆเนี่ยกลายเป็นว่า ผู้หญิงเนี่ยต้องทำงานบ้านในบ้านเยอะแยะมากมาย รวมกับบทบาทของความเป็นแม่อีกสำหรับคนที่มีลูกนะคะ ทั้งทำงานบ้านทั้งต้องเลี้ยงลูก และบางคนก็ยังต้องทำงานนอกบ้านอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาให้ตัวเองเนี่ย ยังแทบไม่มีเลย เวลาที่จะไปพักผ่อนยังแทบไม่มี จะไปมีอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันก็ยากมากนะคะ รวมถึงถ้าคนที่ไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศเยอะมากอยู่แล้ว แต่ว่ามีเซ็กเพราะว่าต้องการตอบสนองต่อคู่เนี่ย ก็จะยิ่งยากมาก เพราะว่าแค่เวลาให้ตัวเขาเองเขายังไม่มีเลยค่ะ เขาจะมีเวลาไปให้คู่ของเขาได้ยังไง ก็ทั้งหมดที่เล่าไปนะคะ ก็เป็นประเด็นที่เจอได้บ่อยมากๆในเคสที่แอดหมอเจอที่คลินิกสุขภาพเพศนะคะ แล้วโดยส่วนใหญ่มักจะเกิดปัจจัยทางด้านจิตใจแล้วก็สังคมเป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะชวนให้คนที่มีปัญหาหรือว่าคู่ที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะคะ ลองเปิดใจค่อยๆสำรวจตัวเราเอง สำรวจคู่ของเรา ถ้ามีปัญหาเรื่องคู่ เปิดใจพูดคุยกัน แล้วก็ลองปรับกันนะคะ แอดหมอเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจกับมันจริงๆทั้งคู่ เรื่องปัญหาอารมณ์ทางเพศ เรื่องความต้องการไม่เท่ากันทางเพศ มันก็จะดีขึ้นได้นะคะ จริงๆแล้วมันก็ยังมีวิธีการดูแลหรือการบำบัดแบบอื่นๆอีกที่แอดหมอไม่ได้เล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่า ไม่อยากให้เอาเทคนิคหรือวิธีการไปปรับใช้โดยที่ไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุนะคะ ก็เหมือนเดิมว่าถ้าเราลองปรับกันแล้ว ลองพยายามทำความเข้าใจตัวเองแล้ว แต่ว่ามันไม่ work มันไม่ดีขึ้น ก็สามารถมาปรึกษากันได้นะคะ ก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน description นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็พอจะเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่กำลังเผชิญปัญหาเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ใจเย็นๆ ค่อยๆ ปรับกันไป ค่อยๆ เรียนรู้ตัวเราเองกันไปนะคะ มันก็จะดีขึ้นได้ค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กันนิดนึง มันจะช่วยทำให้คลิปนี้ได้รับการมองเห็นมากขึ้น เพื่อนๆก็จะมาฟังกันมากขึ้นนะคะ ก็ปิดท้ายไปด้วยคลิปของ Asexual ถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็กดไปฟังต่อกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ